สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีทักษะใหม่ๆมาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ ทักษะของครูวันนี้ก็คือ ทักษะวิ่งซิกแซกและกระโดดขาคู่ค่ะ เด็กๆจะเป็นทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆต้องไปดูในคลิปนะคะ คุณครูได้สาธิตไว้ให้แล้วค่ะ
เด็กๆปฏิบัติแล้วอย่าลืมส่งคลิปกิจกรรมมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้
ไปดูกิจกรรมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ต่อไปนะคะท่าหมุนไหล่ เด็กๆเอามือจับไหล่ค่ะ นับพร้อมกัน10 ครั้งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีนี้หมุนกลับหลังนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปนะคะ ยืดหัวไหล่เด็กๆยืดแขนออกมา เอามือทำแบบนี้นะคะทำตามคุณครูเลยนะคะนับพร้อมกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างนะคะ นับค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าต่อไปนะคะพับเข่านะคะ เด็กๆจับเข่านะคะ นับพร้อมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่ายืดของขานะคะ ให้เด็กๆยกขาไปข้างหลังนะคะ แล้วก็นับ1ถึง10นับพร้อมกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยนข้างนะคะ นับ10เหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ยืดขานะคะ10 ครั้งค่ะ เอาปลายนิ้วแตะที่ปลายเท้านะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปนะคะ เราจะยืดขาทีละข้างนะคะ เริ่มจากขาขวาก่อน ยกขึ้นมาค่ะ เอาปลายนิ้วจับที่ปลายเท้าแล้วนับ1ถึง10ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้างต่อไปค่ะ ทำเหมือนเดิมนะ นะคะ แตะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าต่อไปนะคะ เด็กๆกางขากว้างๆเลย เอามือจับหัวเข่าขวา ย่อเข่าขวานับ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเปลี่ยนมาเข่าซ้ายนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาท่าต่อไป กระโดดตบช้าๆนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ทักษะการวิ่งซิกแซกและกระโดดขาคู่ คุณครูจะเริ่มจากกรวยที่1นะคะ วิ่งซิกแซกตามกรวยจำนวน5กรวย เสร็จแล้วกระโดดขาคู่2เท้าชิดกันกับจำนวน5ครั้งนะคะ ฝึกปฏิบัติทั้งหมด4รอบนะคะ ถือเป็น1เที่ยว ฝึกบ่อยๆนะคะเด็กๆ